เวอร์แพลนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินครับตาหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่ 12 ครับบ้านเขาสามหน้าตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนหมอนทองครับไว้100ต้นปัจจุบันนี้เหลือเพียง50ต้นแล้วก็อายุตั้งแต่เริ่มปลูกมาปัจจุบันนี้อายุ7ปีแล้วเขาก็บอกต่อครับว่าตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ใช้เคมีอย่างหนักเคมีอย่างหนักมาปีที่5สอนเป็นทุเรียนสอนเป็นโอ้โหได้ผลผลิตมา2ตันแต่ต้นก็โทรมใบก็ไม่ไหวนะครับพอปีที่6นะครับก็ได้มาอีก2ตันแต่คราวนี้ครับโทรมหนักโทรมกันเรียกว่าหัวใจของเขาแทบสลายแต่โชคดีครับมาพบที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แนะนำ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ให้โอ้โหใช้แล้ววันนี้น่าชื่นตาบานบอกว่าโอ้โหใช้แล้วต้นที่เสียหายจากไฟท็อปไม่ว่าฟิวซาเรียมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นของเขานะครับซึ่งเสียหายไปเป็น50ต้นครึ่งต่อครึ่งกลับคืนมาพอคืนมาปุ๊บครับดอกก็ดีใบก็ดีรับผลก็ดีปีนี้เขาคาดไว้นะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยจากผลงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเขาบอกว่า5ตันเห็นเป็นอย่างไรมาพบกับนะครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวเองด้วยครับ
ครับชื่อชายธงชัยขันแข็งครับชื่อเล่นชื่อชัยครับ
พี่ชัยผมขออนุญาตเรียกนะครับพี่ชัยครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับผมสันฐานใจเอื้อครับเป็นผู้แนะนำ คู่หูมหัศจรรย์เวิร์นแพลนสูตรใหม่ครับ
ท่านที่ปรึกษาครับผมอยากถามนิดนึงว่าเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในภาคต่อๆไปครับ
ครับสวนแห่งนี้เดิมเนี่ย ผมผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าต้นมันโทรมแล้วก็ผมอยากจะให้น้องชัยเนี่ยลองทดลองใช้ดูโชคดีที่น้องชัยเปิดใจแล้วก็ใช้ 100% เลยไม่มีข้อกังวลอะไรเลยเดิมจริงๆน้องชัยอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าผมบอกว่าทดลองใช้ไปก่อนทดลองใช้ไปก่อนแล้วก็ปรากฏว่าประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก็เห็นผลนะครับเริ่มมียอดแตกเริ่มแตกยอดใบเริ่มเขียวต้นที่อาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็น้องชัย และคนรอบข้างก็มีความมั่นใจครับ
ครับผมกลับมาถามที่พี่ชัย พี่ชัยครับตอนที่เราปลูกทุเรียนตั้งแต่เริ่มต้นปลูกอะตอนนั้นทุเรียนทั้งหมดที่สวนของพี่นี่มีกี่ต้นครับ
100 ต้นครับ
100ต้นตอนนั้นที่เราเริ่มปลูกมานะมันเป็นยังไงบ้างครับเราใช้อะไรบำรุงดูแลรักษาครับ
ก็ใช้เคมีล้วนๆครับ
ล้วนๆเลย
ครับ
แล้วแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพอมันถึงเวลาที่มันควรจะออกลูกเนี่ยมันออกเมื่อปีไหนครับ
ปีที่5ครับ
ปีที่5ตอนนั้นต้นทุเรียนเรายังสมบูรณ์ดีอยู่ไหม
ครับสมบูรณ์ 100%
สมบูรณ์ 100% เลยจากการใช้เคมีมานะครับแล้วพอถึงปีที่5เนี่ยเราได้ผลผลิตมาสักกี่ตันครับ
2 ตันกว่าๆ
2 ตันกว่าๆและถัดมาล่ะครับเรายังใช้เคมีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
และเป็นยังไงบ้างตอนช่วงปีที่6เนี่ย
ก็ได้ประมาณเท่าเดิม
เท่าเดิมเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นที่ได้2 ตันเท่าเดิมมันมีอะไรที่บ่งบอกว่าเราจะเสียหายครับ
มันตายเยอะ
ไปเยอะด้วยโรคอะไรครับ
โรคเน่าคอดินเนี่ย
โรคเน่าคอดินจาก100ต้นปัจจุบันตอนที่6ปีน่ะมันเน่าเสียหายไปกี่ต้นครับ
ประมาณ50 ต้น
ครึ่งหนึ่งเลยไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลยเหรอครับว่ามันจะเสียหายขนาดนั้น
ไม่ครับอยู่ๆก็โทรมไปเอง
อยู่ๆก็โทรมต้นก็ล้มไปนี่ยังเห็นซากของความเสียหายอยู่เลยนะครับว่ามันการเสียหายครั้งนั้นแล้วพี่ชัยค้นหาอะไรที่จะมาดูแลต่อล่ะครับ
ก็ดูใน YouTube ไปชวนคู่หู
ไปดูคู่หู
ครับ
แล้วไปพบว่าอะไรครับ
วันนี้พบอาจารย์มาช่วยแนะนำด้วย
ไปพบท่านอาจารย์สันฐาน
ครับ
ตอนนั้นเราเชื่อไหม
ก็ไม่เชื่อ 100%
<laughs> อันนี้เป็นคำตอบแรกสำหรับทุกคนว่าไม่เชื่อ 100% แล้วเราเชื่อเขาด้วยเหตุผลไหนครับ
ก็ลองเปิดใจดูลองใช้ดู
ลองใช้ดูเพราะมันถึงขั้นเหลือ50ต้นแล้วถ้าไม่เชื่ออีก50ต้นนี้อาจจะไปก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับมีโอกาส
มีโอกาสนะครับพูดว่ามีโอกาสซะด้วยนะครับตอนนั้นพอโอกาสของเรามาคือพบกับท่าน ที่ปรึกษาแล้วเนี่ยเราก็มองว่าลู่ทางของเรามาแล้ว ตอนนั้นนำมาใช้นะมาใช้ทั้ง3เกลอเลยไหมครับ
ครับ
ทั้งคู่หูทั้งหญิงเกษตร
ใช่ ครับ
เราใช้หญิงเกษตรยังไงครับ
ก็3 กิโลต่อต้น
กี่เดือนครั้งครับ
ประมาณเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแล้วทางใบทางต้นอะไรนี่นะครับเราใช้คู่หูอย่างไร
ก็7 วันครั้งครับ
ตอนนั้น7วันครั้งเราดูแลรักษาไปกี่วันครับถึงเห็นว่าโอกาสเราจะเสียหายมันมาแล้วมันกี่อาทิตย์กันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์
3อาทิตย์เราเห็นอะไรก่อนครับ
ก็ใบเริ่มดีขึ้นเริ่มใบเขียวขึ้นแตกยอดยอดมาเยอะ
ครับ ยอดมาเยอะเลยนะใบเขียวยอดมาเยอะพวกโรคต่างๆที่เรากลัวว่ามันจะมาเอาต้นของเราไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
มันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะแผลก็เริ่มแห้ง
แผลเริ่มแห้งแล้วมันมีการขยายขึ้นไหม
ครับต้นขยายขึ้น
ต้ นขยายขึ้นนะตั้งแต่เดือนไหนครับที่ท่านที่ปรึกษาพามาให้นะ
เดือนธันวาครับ
เดือนธันวาคม 2567ก็ใช้มาตลอดพอเราบำรุงมาเสร็จแล้วดอกเราออกในเดือนไหนครับ
ครับ ช่วงมกราครับ
มกราโอ้บำรุงมาแป๊บเดียวก็เป็นมกราแล้วดอกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดอกสวยครับ
นี่เราบำรุง
ดอกใหญ่ขั้วยาว
ออกเยอะไหมครับ
ดอกเยอะครับ
ออกเยอะ เหลือ50ต้นเนี่ยออกสักกี่ต้นกันครับ
ก็เกือบทั้งหมด
ทั้งหมดนะ
ครับ
เอาถือว่าเป็น 100% ไหม
ครับ
มันจะเว้นสักต้นหนึ่งก็ถือว่า 100% ก็แล้วกันนะครับดังนั้นก็มาดอกออกหมดใบมานะครับต้นขยายแผลหายแล้วนะครับ พี่ชัยครับพอมันเราเห็นอย่างเงี้ยดอกออกเยอะอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะถ้าดอกออกเยอะอย่างเงี้ยเรายังจะกลับไปสู่เคมีอีกไหมต้องเอามาฉีดอีกไหม ไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว มันเข็ดหรือยังไงครับ
ก็กลัวครับ
กลัวแล้วเริ่มกลัวเคมีที่จะเอามาช่วงดอกก็ต้องใช้เคมีตัวหนึ่งถูกไหมครับช่วงทำใบก็ต้องใช้เคมีตัวหนึ่ง พอถึงตอนทำผลที่เราเห็นจากดอกอะดอกเต็มเนี่ยทุกต้นเลยใช่ไหมครับไว้เป็นผลเนี่ยมันผลมันมาเหมือนกับดอกไหม
ครับ
ผลหนึ่งเนี่ยต่อต้นหนึ่งเนี่ยสักกี่ผลต่อต้นครับ
ประมาณ 40-50 ผล
40-50 ผลเลยนะ50 ต้นนี่ออกทุกต้นลักษณะผลเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดเถอะ
ทรงสวยกับกลมน้ำสวย ลูกพื้นได้มาตรฐานนะ2 3 4
โอ้ 2 3 4เลยนะ
ครับ
ก็หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้กับสามเกลอก็บังเกิดผลและตอนนั้นเรายอมรับไหมครับว่าสิ่งนี้เกิดจากสามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่
ยอมรับ
ยอมรับเลย
ครับ
ยอมรับโดยที่จากหัวใจของผู้ที่กำลังจะสูญเสียไปอีก50 ต้นนะครับต้องยอมรับถ้าไม่ยอมรับก็ไม่เหลือแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่โล่งๆนะครับมันผิดกันมากไหมกับเมื่อก่อนกับตอนนี้
ผิดเยอะกัน
และสมัยที่เราใช้เคมีต้นทุนตอนที่เราได้มา2 ตันน่ะเมื่อตอน 5-6 ปีน่ะต้นทุนของเราเท่าไหร่ครับพี่ชัย
เพลงเป็นแสนครับ
ปีละเป็นแสน ก็หมายความว่าทุกปีเป็นแสนเป็นแสนหมดเลย ปีนี้ที่มาใช้สามเกลอสูตรนวัตกรรมใหม่ พี่ชัยใช้เงินทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงดูแลรักษาเพื่อมาสู่5 ตันนี้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4-5 หมื่น
4-5 หมื่น
ครับ
ก็ลดลงไปเป็นครึ่งเลยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราได้มันสมความปรารถนา
ครับ
แล้วมันก็เป็น2 เท่า3 เท่าจากที่เดิมถูกไหมครับพี่ชัยครับถ้าอย่างนี้เรามองเห็นกันอย่างนี้ก็ถือว่ามีความสุขใจในฐานะที่นักการเกษตรเนี่ยนะครับที่ได้รับคำแนะนำดีๆจากที่ปรึกษาอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกความภาคภูมิใจเรายังไงที่เรามองเห็นแล้วเนี่ยครับว่าเราจะสูญหายไปทั้งหมดแต่วันนี้กลับคืนมาครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังได้ผลผลิตนะครับเป็น2 เท่า3 เท่าอยากบอกยังไงกับพี่น้องนักการเกษตรทั่วไปครับ
ครับลองเปิดใจดูครับว่าใช้แล้วดีจริงๆครับ
โอ้ชัดเจนนะครับเปิดใจดูใช้แล้วดีจริงๆสั้นๆนี่คือความคิดและความอ่านที่รักษาต้นไม้เอาไว้นะครับเหลือครึ่งหนึ่งแต่ว่าได้ผลผลิตเป็น2 เท่า3 เท่าก็ถือว่าลดบทความกันลงไปนะครับว่าสิ่งที่สูญหายกลับได้คืนมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับอาจารย์สันฐานครับช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับว่าถ้าใช้แล้วมันดีอย่างไรบอกเพื่อนต่อๆไปอย่างไรและเป็นประโยชน์อย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ครับตามประสบการณ์ของสวนของน้องชัยนะครับ ตอนที่ผมมาเปิดใจผมไม่ได้เปิดใจเรื่องของการ ขายคู่หูมหัศจรรย์ไม่ได้เปิดใจด้วยการขายผลิตภัณฑ์ แต่ที่เปิดใจผมเปิดใจเรื่องของการประหยัดต้นทุน นะครับเห็นว่าชาวทุเรียนส่วนใหญ่จะลงทุนกันเยอะมาก นะครับของน้องชัยเดิมเนี่ยลงทุนเป็นแสน เมื่อมาใช้ตัวนี้ลดต้นทุนเหลือครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมหัศจรรย์จริงๆ นะครับแล้วแต่ผลผลิตแต่ว่าผลผลิตนั้นมันได้เพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะงั้นชาวสวนทั้งหลายนะครับลองเปิดใจใช้คู่หูผมเชื่อมั่นว่า มันลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนได้มากเลยทีเดียวการใช้คู่หูเนี่ยผมบอกว่าอย่างหนึ่งว่าเราใช้คู่หูเป็นหลักเราจะใช้อย่างอื่นเสริมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหาของชาวสวนตอนนี้ก็คือใช้อย่างอื่นเป็นหลักใช้คู่หูเสริมมันจึงไม่ได้มันไม่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าน้องชัยที่ใช้อยู่ขณะนี้น้องชัยใช้คู่หูเป็นหลักและก็ใช้ 100% นะครับ มันจึงประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับ
โอ้นี่ครับสมกับสโลแกนนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนแล้วก็เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนบทสรุปอย่างนี้สั้นๆแต่ได้ใจความพลังใจของพี่น้องทั่วประเทศครับนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบของความร่ำรวยและความยั่งยืนของพี่น้องการเกษตรทั่วประเทศครับเราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะหาอีกหลายต้นแบบครับเพื่อมาให้พี่น้องมีความยั่งยืนและก็ลดต้นทุนอย่างนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน